อ่าสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องพระราชบัญญัติสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียนคุณครูจะทดสอบสมาธินักเรียนก่อนนะนักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้งหนึ่งสองสาม อ่าโอเคพร้อมเรียนหรือยังคะ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะ ให้นักเรียนดูรูปภาพรูปภาพนี้นะคะ อ่าอันนี้คือตัวอะไรคะ ฮะ อ่าเคยเห็นไหม
ควายป่า
ควายป่านักเรียนเคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคย นี่ล่ะ นกอะไร
นก นก
นกเอี้ยง นี่นกนกนกชนิดนี้เนี่ยเป็นนกน่าน่าจะหายากใช่ไหมเป็นสัตว์ที่น่าจะหายากไหนใครเคยเลี้ยงนกอันนี้มีไหม ไม่นะต่อไป
พยูน
อันนี้ ใครตอบได้
พยูน
พยูนนะคะตัวนี้คือพยูนเราจะเห็นพยูนได้ที่ไหนนะ
ทะเล
ทะเลอาศัยทะเลมหาสมุทรหรือ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์สวนสัตว์ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เนี่ย คุณครูจะให้นักเรียนฟัง คลิปข่าวข่าวหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับการลักลอบค้าสัตว์ป่าเหล่านี้ถามว่านักเรียนค้าสัตว์ป่านักเรียนเอาสัตว์ป่าเหล่านี้มาเลี้ยงน่ะ ได้ไหมคะ พยูนเป็นสัตว์สงวนนะคะเป็นสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ นะคะเพาะพันธุ์ไว้เพื่อศึกษานะคะสัตว์เหล่านี้เราไม่สามารถที่จะนำมาเลี้ยงได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นสัตว์สงวนนะคะที่เราเรา ที่เราได้ดูมานะคะอ่ะทีนี้นักเรียนนักเรียนฟังคลิปคลิปหนึ่งนะคะคุณครูจะให้นักเรียนฟังคลิปคลิปหนึ่ง นักเรียนใช้สมาธิในการฟังแล้วเอา กระดาษขึ้นมาจดนะคะ เนื่องจากว่าทีวีคุณครูค่อนข้างที่จะมีปัญหาเนาะอ่ะฟัง
เสือโคร่งตัวนี้ถูกพบในพื้นที่มรดกโลกป่าแก่งกระจานเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาจนกลายเป็นหนึ่งในประชากร หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตัว
อ่ะฟังนะคะฟังฟังเอากระดาษขึ้นมาจดนะคะ
ที่กรมอุทยานค้นพบ และทำให้ไทยกลายเป็นแหล่งที่พบเสือโคร่งตามแหล่งธรรมชาติมากที่สุดใน
เอากระดาษขึ้นมาจดนะคะ
สิบสาม ประเทศทั่วโลกจนเกิดความกังวลว่าจะเป็นเป้าหมายของขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าเพราะลูกเสือโคร่งวัยสี่เดือนก็มีราคาสูงถึง สี่แสนบาทน้องขวัญเสือโคร่งเพศเมียวัยสี่เดือนตัวนี้นะครับเป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้จากขบวนการค้าสัตว์ป่านะครับตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าแห่ง ฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่พบว่าลูกเสือโคร่งตัวดังกล่าวเป็นสายพันธุ์ไซบีเรียพบมากในแถบรัสเซียคาดว่าอาจจะมีการลักลอบนำเข้าหรือไม่เจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้
อ่ะฟังนะคะฟังแล้วคิดตาม นะ
การพิสูจน์ชนิดพันธุ์ของน้องขวัญเองเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งยืนยันที่สำคัญสำหรับการจัดการในอนาคต นะครับผลจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ของน้องขวัญเนี่ยเราก็พบว่าเป็นเสือพันธุ์ไซบีเรียน นะครับซึ่งแท้จริงแล้วเสือในบ้านเราเองเนี่ยมันเป็นเสืออินโดไชนีส
เพราะความเชื่อว่าเสือโคร่งเป็นยาอายุวัฒนะแก๊งค้าเสือโคร่งจึงทำให้เกิดขึ้นไม่ขาดสายซึ่งบางส่วนยังนำชิ้นส่วนเสือโคร่งไปเป็นเครื่องรางของขลังเสริมสร้างอำนาจบารมีตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ด้วย
เสือเขาควรจะอยู่กับป่า และถ้าหากว่าเราพอจะทราบเบาะแส ถึงมนุษย์บางชีวิตที่เรียกว่าเห็นแก่ตัวมีรสนิยมแปลกๆก็ขอความกรุณานะครับแจ้งมาที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพราะว่าถ้าหากว่าผมสามารถสืบได้ผมสามารถทราบได้ว่าเป็นใครกลุ่มใดก็แล้ว
โอเค หลังจากที่นักเรียนได้ฟังคลิปข่าววิดีโอเสร็จแล้วคุณครูจะมีประเด็นคำถามถามนักเรียนข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดตามคุณครูนะคะหลังจากที่เราได้ฟังคลิปข่าวแล้วนะคะคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติมีบทบาทหน้าที่อย่างไร มีบทบาทหน้าที่อย่างไรใครตอบได้
อะไรนะคะ
คณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนักเรียนคิดว่า คนเหล่านี้ มีบทบาทหน้าที่อย่างไร
โท
จับกุม
รักษา
รักษาสัตว์ป่า จับกุมกำหนดพระราชบัญญัติรักษาสัตว์ป่านะคะคอยควบคุมดูแลนะคะบุคคลที่ล่าหรือค้าสัตว์ป่า นะคะที่นี่ถามว่า พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า หากมีใคร มีสัตว์ป่าไว้ในคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตจะได้รับโทษอย่างไร นักเรียนคิดว่าเขาจะได้รับโทษอย่างไร นะคะมีโทษของเขาก็คือมีทั้ง จำคุกและปรับ นะคะถ้าถ้ามีสัตว์ป่าไว้ในครอบครองเนี่ยมีโทษก็คือ จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนบาทนะคะแต่ถ้าสมมติว่า หากมีการล่าสัตว์ฆ่าสัตว์เหล่านี้เนี่ย จำคุกไม่เกินสิบปีนะคะปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ ศึกษาให้นักเรียนได้รู้เพิ่มเติมนะคะนักเรียนอ่านในหนังสือคิดตามคุณครูไปด้วยนะคะพระราชบัญญัติป่าสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองได้มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการห้ามมิให้ผู้ใดล่าหรือพยายามล่าสัตว์ป่าสงวน นะคะหรือสัตว์ป่าคุ้มครองห้ามยิงห้ามเก็บ ทำอันตรายหรือมีไว้ครอบครอง นะคะหรือ มีซากของสัตว์เหล่านั้น นะคะ รวมทั้งไม่ให้ผู้ใดขาย นะผลิตภัณฑ์จากสัตว์ป่า นะคะเว้นแต่ได้รับอนุญาตนะคะ แนวปฏิบัติในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามีดังนี้ หนึ่ง ห้ามมิให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่า สอง ห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเว้นแต่ได้รับอนุญาต สาม ห้ามมิให้ผู้ใดยึดถือหรือครอบครองที่ดิน สี่ ห้ามมิให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่า มีไว้หรือเก็บหรือทำอันตรายแก่รังของสัตว์ป่านะคะ อันนี้ความหมายของสัตว์ป่าสงวนนะคะนักเรียนจดตามคุณครูนะคะสัตว์ป่าสงวนฟังนะสัตว์ป่าสงวนเป็นสัตว์ที่หายากใกล้สูญพันธุ์หรืออาจสูญพันธุ์ได้นะคะเช่นตัวนี้นะคะเขาเรียกสัตว์ป่าสงวนเช่น แรดนะคะ อันนี้คือ เรียกว่ากระสู้นะคะกระสู้นะคะ ตัวนี้เรียงผานะ ตัวนี้เขาเรียกว่านก เจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะคะแล้วก็อันนี้คือแมว ลายหินอ่อนนะคะเหมือนเสือดาวเลยนะคะสัตว์เหล่านี้เนี่ยห้ามเอามาเลี้ยงหรือห้ามไปล่าห้ามมีไว้ครอบครองเด็ดขาดเพราะว่าเป็นสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์นะคะหรืออาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้นะคะ ต่อไปสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะสัตว์ป่าคุ้มครองก็คือเป็นสัตว์ที่ห้ามล่าห้ามค้าห้ามส่งออกห้ามครอบครองรวมถึงซากของสัตว์ป่า เว้นแต่กระทำเพื่อการศึกษาวิจัยเพาะพันธุ์นะคะเช่น กวางนะคะตัวนี้นะคะส่วนมากเขาจะอยู่ในเขตอนุรักษ์ พันธุ์สัตว์ป่าหรือตามสวนสัตว์ต่างๆนะคะแต่ถามว่าคนเอามาเลี้ยงได้ไหมไม่ได้นะคะอันนี้เขาเอาไว้เพาะพันธุ์นะคะเพราะว่า ห้ามเอาออกมานะคะแล้วให้นักเรียนนักศึกษาหรือว่าบุคคลทั่วไปได้ไปได้ไปสัมผัสได้ไปชมนะคะอันนี้ได้นะคะอันนี้คืออะไรคะตัวนี้คือ ตัวนี้คืออะไรคะชะมดนะคะตัวนี้คือชะมด ตัวนี้คือ นกยูงนะ ตัวนี้คือ นกเงือกนะคะอ่ะนกเงือกอ่ะทีนี้ คุณครูจะให้นักเรียน เมื่อ รับชมความรู้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียน เขียนชื่อตัวเองเขียนชื่อตัวเองเลยคุณครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียน เขียนชื่อตัวเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูแจกโค้ดอิดให้เขียนชื่อเล่นไว้เลยนะคะ เขียนชื่อเล่นไว้เลย เขียนเขียนเอาเอาปากกาเขียนนะคะ ชื่อตัวเองอ่ะใครเขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะมีทั้งหมดอยู่สี่กลุ่ม นักเรียนจะไปติดโพสต์อีทอยู่กลุ่มไหน นักเรียนคิดเขียนชื่อตัวเอง เขียนชื่อเล่น อ่ะคนแถวนี้เขียนเสร็จหรือยัง อ่ะแถวนี้มาค่ะลุกขึ้น ลุกขึ้นไปติดบนกระดานว่าเราจะอยู่กลุ่มไหนเร็ว เร็วนะคะ กลุ่มไหน ไปเลยหนึ่งสองสามสี่ชอบหมายเลขไหน ติดเลยติดข้างบนเลย เอออ่าโอเคอ่ะต่อไปค่ะต่อไปถามคนนั้นลุกค่ะ เร็วค่ะ อ่ะติดเร็ว อ่า อ่าต่อไปกลุ่มนั้นค่ะ เชิญค่ะ มาติดมาติด อ่าติดดิ มีกี่คนอ่า อ่าเลือกเอาเลยนะคะจะอยู่กลุ่มไหน หนึ่งสองสาม คน โอเคนะคะอ่ะทีนี้ คุณครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนนะคะของกลุ่มที่หนึ่ง Q เวีย อะไรเนี่ย I แล้วก็ ออย ไหนยืน ยืน ยืนอ่ะกลุ่มที่หนึ่งมาตรงนี้ค่ะกลุ่มที่หนึ่งมาตรงนี้อันนี้ตรงนี้ลุกขึ้นอ่ะทุกคนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนแล้วก็จะให้แยกมาตามกลุ่มเดียวกันอันนั้นกลุ่มที่หนึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามและกลุ่มที่สี่นะ อ่ะกลุ่มที่สอง A K แก้มแพท กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามและที่สี่ กลุ่มที่สามมี มาร์คคิมโตโน่แก้ม กลุ่มที่สี่มีแฟนต้าเพชรบอสแล้วก็อ้อมอ่ะมานั่งอยู่กลุ่มเดียวกัน อ่าโอเคอ่ะคุณครูจะแจกกระดาษให้คนละหนึ่งกลุ่ม อ่า อ่ะเดี๋ยวแจก แจกปากกาให้นักเรียนด้วย เอาสีเหลืองหรือสีเขียว ดูดีๆ เขียวเหรอ นะ ให้ นักเรียนทำแผนผังความคิดสรุปความรู้ลงไปในกระดาษที่คุณครูแจกให้นะคะซึ่งคุณครูถามว่าพรบสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองพ พรบสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเขียนหัวข้อไว้นะคะแล้ว ถามว่าสัตว์ป่าคุ้มครองหมายถึงอะไรสัตว์ป่าสงวนหมายถึงอะไรหากผู้ใดล่าหรือมีใบครอบครองจะได้รับโทษอย่างไร นะคะให้นักเรียนช่วยกัน ทำนะคะช่วยกันทำนะคะช่วยช่วยกันระดมความคิดนะคะจากในในความรู้นะคะและในหนังสือที่คุณครูแจกให้นักเรียนนะคะ อ่ะคุณครูให้ กลุ่มนี้ ออกมานำเสนอ นี้ว่าที่เราสรุปความรู้นั้นน่ะเป็นอย่างไรอ่ะมาเลยค่ะ มาเลยค่ะอ่ะสองตัวแทนมาก็ได้สองคนเนี่ย นี่ค่ะ อ่ะนักเรียนปรบมือเพื่อนหน่อย มาเลยค่ะ อ่ะมา อ่ะนักเรียนถือแล้วก็อ่านไปด้วย
พรบสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง สัตว์ป่าคุ้มครองหมายถึงสัตว์ป่าที่ห้ามล่าห้าม ห้ามค้าห้ามส่งออก ห้ามครอบครองรวมถึง ซาก ของสัตว์ป่า เว้น เว้นแต่กระทำโดยทาง ราชการเพื่อการศึกษา วิจัยและ เพาะพันธุ์เช่น
อ่า อ๋ออ่ะโอเค อ่ะปรบมือเพื่อนค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปไปตรงนี้ค่ะ
สัตว์ป่าคุ้มครองหมายถึงสัตว์ป่าที่ห้ามล่า ห้ามค้า ห้ามส่งออก ห้ามครอบครอง ล่าเพื่อสัตว์ป่า เว้นแต่ จะทำโดยทางราชการ หน่วยราชการวิจัย และเพาะพันธุ์ เช่น นกยูง กวาง เก้ง ชะมด นกยูง นกเงือก
โอเคเอาปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ถามว่า สัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะนำมาเลี้ยงไหมคะ
ไม่
เพราะเหตุใดคะเพราะอะไร อ่าหนึ่งเดี๋ยวโดนจับ นะคะสองเราก็ควรที่จะอนุรักษ์ สัตว์เหล่านี้ไว้ให้ควบคู่กับป่าใช่ไหมว่า มันจะทำให้ป่าเสียสมดุลอ่ะนักเรียนหันหน้ามามองให้ครูแล้วอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แนวปฏิบัติในเขตรักษา
อ่านดังๆหนึ่ง
ห้ามมิให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่า สองห้ามมิให้ผู้ใดเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ สามห้ามมิให้ผู้ใดยึดถือหรือครอบครองที่ดิน สี่ห้ามมิให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่าหรือไม้เพื่อเก็บหรือทำอันตรายแก่ร่างของสัตว์ป่า
เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้วนะคะนักเรียนก็ควรที่จะ ความสำคัญนะคะและก็ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าให้คงอยู่ต่อไปนะคะสำหรับภาพนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะหัวหน้าห้องบอกความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ